แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเติมน้ำหมึกของ HP นะครับ ใครที่ใช้ปรินเตอร์ HP แล้วก็ใช้ตลับหมึกรุ่นที่ไม่มี ink tank ต่อออกมาด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น HP รุ่น 2337 นะครับ นี่ S1 Trade 2337 นะครับ เติมง่ายมากครับผม เติมเหมือนกับ Canon ทุกอย่าง แต่ว่าปริมาณการเติมไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากว่า ตัวซับหมึกหรือว่าสำลีที่อยู่ในตัวตลับหมึกนะมันนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าสีไหนเติมเท่าไหร่ แล้วก็ สีฟ้าอยู่ตรงไหน สีแดงอยู่ตรงไหน สี เหลืองอยู่ตรงไหน เราจะจิ้มยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับผม เปิด ในขณะที่เครื่องเปิดอยู่นะครับ ไฟติดสว่างนะครับ ถ้าเราเปิดฝาหน้าออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาตลับออกมา เนี่ยตัวนี้ผมเติมไปแล้วนะ แต่ผมจะมาแนะนำ ครับให้กดลงพื้นนะ กดลงพื้น เนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็หยิบออกมาได้เลย อย่าให้หัวพิมพ์นะครับ ในส่วนหัวพิมพ์มาขูดกับพวกนี้นะครับ ระวังตรงนี้ต้องระวัง อาจจะทำให้หัวพิมพ์มันเสียหายได้ เนี่ยอาจจะใช้คัตเตอร์แซะแซะออกก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใช้มือดึงเลยก็ได้ นี่กาวจะเหนียวดีมากเลย เนี่ยลอกออก นี่นะครับ ก็จะเห็นรูอากาศทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 รูนะครับ สีนะครับ ตรงนี้คือสีแดงนะครับ สีแดง ตรงนี้คือสีเหลือง ตรงนี้คือสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งจะสลับด้านกันกับของ Canon นะครับ Canon สีเหลืองจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ สีน้ำเงิน สีฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทุกตลับจะคล้ายๆกันนะครับ เท่าที่ผมเคยเติมมานะครับ อันนี้ผมทำเป็น report ไว้นะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยอยู่บนสุดนะครับ สีเหลืองอยู่ซ้าย สีฟ้าจะอยู่ขวานะครับผม แบบนี้นะครับ นี่เป็นเบอร์ตลับที่ผมเคยเติมนะ ส่วนสีดำเนี่ยมันจะมีช่องเดียวนะครับ ดู อันนี้ผมเติมไปแล้ว ถ้าน้ำหมึกหมดจริงๆนะ จะอยู่ที่5 cc นะครับผม ถ้าหมดไม่เยอะก็ประมาณ4 cc นะครับ เดี๋ยวผมจะไปชั่งตลับตัวนี้ให้ดูว่ามันมี ถ้าเติมน้ำหมึกเต็มๆแล้วเนี่ย มันมีขนาดกี่กรัมนะครับ ตรงนี้เป็นตาชั่ง อันนี้ผมเติมเต็มแล้วนะ ตัวนี้อยู่ที่ 30.5 กรัมนะครับ ถ้าเติมมากกว่านี้มันจะล้น เวลาเราเอาไป print test อ่ะ มันก็จะ ไหลตามหัวพิมพ์นะครับ อาบหัวพิมพ์ลงมาแล้วก็พิมพ์ให้ทำให้หัวพิมพ์อ่ะมันไม่ชัด มันเบลอ มันขาดอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหมึกมันไหลออกมาตรงนี้เยอะเกินไป เพราะว่าฟองน้ำมันน้อยนั่นเองนะครับ เวลาเติมเนี่ย ให้เราแทงเข็มลงไปตรงนี้นะครับ แทงเอียงออกประมาณ 45 องศาประมาณนี้นะครับผม มันจะมี ได้ยินเสียงไหมครับ จะมีฟองน้ำเหนืดๆนะครับ แทงไปประมาณนี้ไม่ต้องแทงสุดนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ค่อยไล่น้ำหมึกลงไปนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับผมครับ พอเราดูเนี่ย ตอนเติมนี่ให้สังเกตด้วยนะครับ ว่าน้ำหมึกมันเอ่อล้นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ใจเย็นๆนะ ถ้ามันล้นขึ้นมาก็คือมันเต็มแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ล้นก็ให้เห็นน้ำหมึกฟูๆขึ้นมาสีดำนิดนึงก็คือเต็มแล้วนะครับงั้นเราก็ปิดสติกเกอร์ไว้นะครับผม ส่วนตัวสีนี่ก็ทำเหมือนกันนะครับผม ก็แทงเข็มเหมือนกัน แต่ว่าสีจะใช้สีละประมาณ3 cc นะครับ อย่าใช้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าฟองน้ำเขาเล็กมาก ถ้าใช้เยอะกว่านี้น้ำหมึกมันจะล้นนะครับ แล้วก็เวลาเราพิมพ์ น้ำหมึกจะไหลออกมาที่หัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ จะล้นออกมา เพราะว่ามันล้นแอ่งตรงนี้นะครับ เวลาเราพิมพ์ไปเนี่ยมันก็จะหยดตามเครื่องเลอะยาวไปเลยนะครับ ตกลงให้ใช้แค่3 cc นะครับ หลังจากที่เราเติมเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาตลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ตลับที่เป็นสีจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ เราหันหน้าเข้าเครื่อง ทีนี้สีดำจะอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับผม แล้วก็มาดู status ไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นลักษณะไฟสีขาวไม่กระพริบนะครับ ติดค้างแล้วก็ไม่มีไฟตรงนี้กระพริบด้วยนะครับ เราจะมา test กันนะครับว่าน้ำหมึกที่เติมเข้าไปใช้ได้หรือเปล่า ก็ให้กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องยังเปิดไว้อยู่นะครับ เปิดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มกากบาทหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ เครื่องก็จะมีเสียงทำงานกึกกักกึกกักนะครับ เดี๋ยวจะดึงกระดาษลงมา เรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยครับผม นี่ใช้ได้ปกติ สีเหลืองก็สดดีนะ สีดำก็ปกติ ก็คือถ้าน้ำหมึกมันหมดเราก็ต้องหยุดการใช้งานทันทีนะครับ อย่าพยายามฝืนใช้งานนะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์มันจะไหม้ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ